โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมตอนนี้กับผม Mr.Cat นะก็กลับมาเจอกับเกมกบดันเหรียญอีกแล้วนะผม ก็เข้า EP ที่ 5 EP ที่ 6 ไปแล้วนะ วันนี้ผมเอามา 5,000 นะผมจะมาวัดใจไปเลยนะวันนี้นะขอ bet เฮ้ย ลอง bet 20 นะขอลอง bet 20 แล้วกันนะผม มาดูกันว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะ bet 20 นะผมไป เฮ้ย ตรงนี้ได้จบคลิปไวแน่ผมว่า เฮ้ยมาหน่อย เฮ้ย หลอดเต็มอย่างไวนะทุกคนนะ เบ็ดยิ่งเยอะยิ่งเต็มไวนะผม เออ จะเต็มแล้วเว้ย เบ็ด20ได้เท่าไหร่วะ เฮ้ยรีบเต็มดิ ชักช้า เออ มา
ฮ่าคางคกปรากฏตัวแล้ว
กวาดมาเท่าไหร่โอ้โหมา 1,300 เอง ไม่เป็นไรครับผมไปต่อนะ วัดใจไปเลยแล้วกันนะผม เออ
ว้าว ร่ำรวยกันแล้ว
มา600ครับผม เออสวย
ฮ่าคางคกปรากฏตัวแล้ว
กวาดมาอีก 1,400 ครับผมโอ้โหกำไร100เดียวอยู่นะ ไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะผม เผื่อจะมีอะไรดีขึ้นมาบ้างนะ ไป เออ หล่นได้ถูกเวลาด้วย โอ้โหหล่นได้ถูกเวลาอีก กำแพงนะผม
ฮ่าฮ่าหนีไม่ได้แล้วสินะ
ว้าว ร่ำรวยกันแล้ว
ไป เปิด auto ไปครับผม โอ้โห ยังไม่ได้ทำทันได้ทำอะไรเลย กำแพงหมดละ บ้าเปล่าไอ้ชาย โหลดมา ตอนนี้ก็กำไรมาแล้วนะผม อุ้ย เอาไปเล่นไป โอ้โห คิดว่าจะเจ๊งแล้วนะวันนี้นะ
ว้าว ร่ำรวยกันแล้ว
โอ้โห บวกมา 3,000 แล้วนะวันนี้นะ ผมว่าผมพอดีกว่านะผมเบ็ด20วันนี้วัดใจไปแล้วนะ ก็พอเท่านี้ดีกว่าผมกำไรมา 3,000 แล้ววันนี้นะ ก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าต่อไปหน่อยนะผม ก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ